สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีเคล็ดลับดีๆนะคะ ในการดูแลสภาพเส้นผมหลังการยืดนะคะ โดยเฉพาะคนที่ผ่านการทำเคมีมานะคะ ส่วนมากนะคะ ผมก็อาจจะมีการแห้งเสียได้นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ วันนี้เรามีสูตรดีๆนะคะ ใช้ของใกล้ตัวนะคะ มาทำให้ผมสวยกันค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ ก็คือการใช้ไข่แดงนะคะ เราจะใช้ไข่แดงทั้งหมดนะคะ สองฟองด้วยกันค่ะ แยกไข่ขาวออกก่อนนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะนำน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นนะคะ เอามาผสมค่ะ ใช้น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นนะคะ ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ตามห้างสรรพสินค้ามีขายทั่วไปนะคะ สามารถไปซื้อได้เลย ขวดนี้ก็ไม่แพงนะคะ ประมาณ ไม่ถึงร้อยบาทนะคะ แล้วก็คนให้เข้ากันค่ะ เสร็จแล้วก็นำทรีทเมนต์หรือครีมนวดที่เพื่อนๆใช้อยู่นะคะ นำมาผสมค่ะสูตรนี้นะคะ ใช้ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะเช่นเดียวกันค่ะ เทลงไปเลยนะคะ แล้วก็ผสมคนให้เข้ากันค่ะ ก็จะได้เนื้อครีมประมาณนี้นะคะ ใช้สำหรับในการหมักผมนะคะ สูตรนี้เป็นสูตรที่ดีมากเลยนะคะ และนี่ก็คือสภาพผมนะคะ ที่ผ่านการยืดมานะคะ ผมก็จะมีลักษณะแบบแห้งๆนะคะ เดี๋ยวเราจะไปสระผมกันนะคะ แล้วค่อยมาหมักกันค่ะ ชโลมครีมหมักผมที่เราทำไว้นะคะ ให้ทั่วหนังศีรษะเลยนะคะ ใช้การนวดนวดหนังศีรษะด้วยก็ได้นะคะ เป็นการกระตุ้นรากผม ผมจะได้แข็งแรงนะคะ สูตรนี้จะทำให้ผมมีสุขภาพดีขึ้นนะคะ ผมที่แห้งผมที่ช็อตนะคะ จะกลับมานุ่มแล้วก็มีน้ำหนักมากขึ้นค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ทิ้งไว้ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีนะคะ แล้วค่อยไปล้างออกค่ะ
นะคะ หลังจากที่หมักผมไว้ประมาณ ยี่สิบ นาทีนะคะ ก็ล้างผมออกแล้วก็สระได้ตามปกตินะคะ เราก็ไปล้างผมนะคะ แล้วก็สระผมเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็จะเป่าลมธรรมดานะคะ พอผมแห้งแล้วสภาพผมก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ จากที่ผมแห้งมากๆนะคะ ก็จะรู้สึกว่าผมมีความชุ่มชื่นขึ้นนะคะ แล้วก็ตรงขึ้นกว่าเดิมนะ อ้ำว่ามันเรียบเนาะด้วยน้ำมันมะพร้าวด้วยแหละ มันจะเคลือบเส้นผมนะคะ ทำให้เส้นผมดูไม่ค่อยฟูเหมือนตอนแรก รอบนี้นะคะ อ้ำลองแบบสระโดยที่ไม่นวดนะคะ สภาพผมก็จะแบบนุ่มมากเลยนะคะ สูตรนี้ จะทำให้ผมเรานุ่มนะคะ ไม่ต้องนวดเลย ถ้านวดก็ได้นะคะ แต่ว่าลองแบบไม่นวดดู ผมก็โอเคมาก นี่เป็นการใช้ในรอบแรกนะคะ คือจะบอกว่าสูตรนี้นะคะ พอเวลาใช้แล้วเนี่ย ผมมีน้ำหนักมากขึ้นนะคะ แล้วก็ ดูลื่นนะคะ สุขภาพผมก็จะดีขึ้นนะ สูตรนี้จริงๆแล้วบำรุงตรงรากผมเป็นส่วนใหญ่นะคะ เพราะว่า เอ่อคนที่ทำเคมีมานะคะ ส่วนใหญ่เนี่ย ผมก็จะร่วงเนาะ ก็จะมาใช้วิธีนี้นะคะ ในการดูแลรักษาเส้นผม รู้สึกว่าผมดีขึ้นมากเลยนะคะ สูตรนี้นะคะ แนะนำให้ใช้อาทิตย์ละสองครั้งก็ได้นะคะ ถ้าใครมีเวลาก็ประมาณสองครั้งเนาะ สองถึงสามครั้งก็ได้ ใช้แล้วรู้สึกว่าผมมันโอเคมาก นิ่มมากเลยนะคะ นี่คืออ้ำ ล้างนะคะ ล้างแล้วก็สระ สระผมธรรมดาเนาะ โดยที่ไม่ได้นวดนะคะ ผมก็จะ เรียบเนาะ รู้สึกว่าผมมันไม่ค่อยฟูอ่ะ โอเคมากเลย อันนี้ก็เป็นเคล็ดลับดีๆนะคะ ที่เรานำมาฝากทุกคนนะคะ ก็จะเป็นการดูแลสุขภาพตัวเองในเรื่องง่ายๆนะคะ อย่างคนที่ผ่านการทำเคมีนะคะ ทำสียืดเนี่ย อย่างผมอ้ำเนี่ยจะเป็นคนที่ผมแห้งมากๆนะคะ แล้วก็ฟูมาก ก็จะใช้สูตรนี้นะคะ ในการบำรุงผมหลังจากที่เรายืดมานะคะ รู้สึกว่าผมมีน้ำหนักมากขึ้นนะคะ ก็เป็นสูตรที่ง่ายนะคะ ประหยัดแล้วก็ทุกคนสามารถทำได้นะคะ เดี๋ยวลองไปใช้กันดูนะคะ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปมากนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ